พิเศษพร้อมทั้งจัดการเรียนการสอนเป็นกลุ่มเล็กนะคะ
โอเคครับท่าน
ลดการรวมกลุ่ม
รูปหล่อ
อาหารกลางวันให้เด็กๆทานเป็นข้าวกล่องในห้องเรียน
หลวงพ่อเดิม
ไม่อนุญาตให้ลงมาเล่นข้างล่าง เพื่อลดการรวมกลุ่มก็จะเน้นสอนทางด้านวิชาการเป็นหลักค่ะ
รุ่นแรก
ค่ะ เอาไปดูพื้นที่ที่ยังมีการระบาดสูงอยู่นะคะ อย่างชายแดนภาคใต้นะคะ
น่าจะเป็น
ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
วัด
โรงเรียนในสังกัดทั้ง
หนองโพ
หนึ่งพันหกร้อย แห่งเนี่ยยังประกาศให้เรียนกันแบบออนไลน์นะคะ
พระชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยครับ
เพราะว่า ยังมีการแพร่ระบาดมากอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมจัดการเรียนการสอน ประกอบกับครูและนักเรียนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับวัคซีนตามกำหนดตามเป้ากันนะคะเลยต้องออนไลน์กันต่อไป
พระองค์พระองค์หายากครับท่าน รูปหล่อ หลวงพ่อเดิม
ก็คาดว่าจังหวัดปัตตานีจะเริ่มเปิดทำการเรียนการสอนได้ปกติในช่วงต้นเดือนธันวาคม
น่าจะวัด
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องประเมินสถานการณ์กันเป็นระยะนะคะ
หนองหลวงครับท่าน
ส่วนที่จังหวัดยะลาก็เช่นเดียวกันค่ะ ยังเปิดโรงเรียนไม่ได้นะคะเพราะว่ายังมีการระบาดต่อเนื่อง
หายากอีกแล้วครับท่าน
บางโรงเรียนเนี่ยถึงกับใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้ติดเชื้อด้วยนะคะ
ลองทดสอบกับแม่เหล็กดูครับท่าน
คือถึงหลายโรงเรียนก็เตรียมอุปกรณ์รองรับไว้แล้วนะคะ
อ่าโอเคครับท่าน
แต่ว่าก็ต้องระงับการเรียนการสอนกันไว้ก่อนยังเปิดเทอมกันไม่ได้ต้องเรียนกันแบบออนไลน์กันต่อไปนะคะ
สุดยอดเลยครับท่าน สุดยอดเลยครับท่าน
ยังไงก็ตามเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่า สิบห้า พฤศจิกายนนี้จะได้มาเปิดเรียนกัน